สวัสดีค่ะช่องทัวร์บัวไขนะคะ วันนี้จะพามาทำแกงเห็ดขมหรือเห็ดยูคานั่นแหละพี่น้อง แกงใส่น้ำยานางเด้อค่ะ หลังจากที่ยองเสร็จเรียบร้อยก็มากรองเอาใบมันออกเนาะค่ะเนาะก็เอิ้นว่าขี้ขี้ใบยานางเนาะค่ะเนาะ มากรองออกให้เสร็จเรียบร้อยเฮาเอาตั้งแต่น้ำมัน น้ำยานางอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาแกงเห็ดยูคา ใส่ข่าใส่ ปลาขี้โกเนาะค่ะเนาะเอิ้นจังหนึ่งกับปลานักเลงนั่นล่ะพี่น้องเนี่ยหลังจากที่เฮากรองเรียบร้อยแล้วก็ ลักษณะนี้แล้วก็อย่าลืมใส่ข้าวเบื่อนำเด้อแต่ก็บางหม้องเพิ่นก็บ่ใส่เด้พี่น้อง บางหม้องก็บ่ใส่แต่ว่าเฮาใส่เป็นคล้ายๆแกงหน่อไม้ไปเลยเนาะใส่ข้าวเบื่อมันสิแซ่บเด้มันสิข้นไปอีกแบบเด้พี่น้อง เนี่ยอยู่ไอ้ข่าเฮาเนาะพี่น้องหลังจากที่ปอกเรียบร้อย แกงใส่ข่าอ่อนช่วงนี้ฝนตกกับข่าหลายหลาย ปลานักเลงหรือว่าปลาขี้โกเฮานั่นล่ะพี่น้อง พอได้นัว พอมีน้ำนัวนี่แหละพี่น้อง นี่แล้วจำนี้ก็ตั้งหม้อแล้วบัดนี้ ข้างเตาแก๊สเลย เนี่ย เปิดแก๊สพี่น้องบัดนี้ อ่า หลังจากเปิดแก๊สเรียบร้อยก็ หม้อเพิ่นใกล้สิฮ้อนแล้วพี่น้อง ต้องคนนำเด้พี่น้อง คนหม้อเพื่อจะไม่ให้ข้าวเบื่อติดก้นมันเนาะ จนมากข้าวเบื่อมันสิติดก้นมัน ต้องคนไปนำ รอให้เดือดอีกจักหน่อยนะเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว หม้อเดือดเนี่ยใส่ผงนัวบ่นี่บ่แม่นเกลือพี่น้องเกลือ เนี่ยแนวขาดบ่ได้ปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ สีเป็นตะนัวตะนัวพี่น้องแซ่บ สิ่งที่ขาดบ่ได้อีหลีก็คือนี่ ผงนัว ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะพี่น้องใส่น้อยก็แซ่บน้อย คนบัดนี้ เพราะว่าหม้อเฮามันเดือดแล้วพี่น้องปลาเนี่ยบ่ได้เด้ ข้าวเบื่อสิติดก้นหม้อเราก็ต้องคนคนไปเรื่อยๆพักไว้จักหน่อย หลังจากที่เฮาพักเฮาก็เด็ดผักขาล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอให้หม้อฟดก่อน เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยผักขาลง ให้มันยุบจักหน่อยก่อนพี่น้องนะ พอลวกๆเนี่ยเราก็ปิดแก๊สเลยเนี่ยผักขาก็จะได้บ่สุกคักพอลวกๆมันจะแซ่บเลยพี่น้อง พวนโอเคบ่พี่น้องมื้อจ้าว่า แซ่บพี่น้องถ้าเฮาใส่น้ำยานางเห็ดขมมันจะบ่ขม หลังจากที่เฮาซิมนัวเรียบร้อยเราก็เตรียมพร้อมถ้วยมาไว้ เนี่ยตักเลยพี่น้อง ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ รอถ้ากินเลย นี่เห็ดขม ใส่หน่อข่าใส่ปลาขี้โกะ เนี่ยโอ้ยน่าแซ่บคักแซ่บเวอร์เพิ่นว่า อืม หลังจากที่บ่ได้ ไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้พาเพิ่น เลาะชมวิววันนี้ก็เลยเฮ็ดกับข้าว ลงกับข้าวให้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องทัวร์พาทัวร์บัวไข อย่าลืมแม่บัวเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามนะจ้ามื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง แกงเห็ดยูคาใส่หน่อข่าใส่ปลาขี้โก มาค่ะแซ่บๆ